วาดใครมั่งเต้เต้วาดใครมั่ง
คนจ่าย
ไหนไหน
นี่
ไหนเต้เต้วาดใครมั่งอ่ะ มีใครมั่งอยู่ในรูปนั่นน่ะ
คือ ผู้ตาย
ปูต่อยแล้วใครอีก อันนี้ปูต่อยเหรอ แล้ววาดหนูวาดใครอีกอ่ะ
ว่าแต่แต่
วาดเต้เต้ไหนดูเต้เต้สิ แล้ววาดคุณแม่ด้วยไหมอ่ะ ไหนวาดสิ
แม่ก็อยู่นี่ไง
อ๋อคุณแม่คุณพ่ออ่ะพ่อหนูอ่ะ พ่อหนูอยู่ไหนอ่ะพ่อหนูไม่มีเหรอ
อยู่นี่ไงอยู่บนบัวกะ อยู่บนบัวกะ
เด้อ
อยู่นี่ แล้วจากนั้นก็กลับมาหาเอง เอามุม
นั่นใครหนูวาดใครอยู่อ่ะ
ว่าพ่อไง
พ่อเหรอ
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
แขนไม่พ่อไม่มีเหรอ
ว่าแข็ง ว่า
แล้วเต้เต้หนูวาดยัง
เอ๊ยยังไม่ได้ด้วยครับผม
เต้เต้ล่ะ
ว่าเจ๊ๆกัน
อ๋อวาดเต้เต้ก่อนเต้เต้ตัวนิดเดียวเอง
เดี๋ยวว่าเจ๊ๆเจ้าตัวเท่านี้ เจ๊จะลงไปข้างล่างอยู่นี่ ตรงนี้ แล้วจานวาด
หมดยัง วาดใครมั่งเนี่ย คุณย่าคุณย่าวาดยัง
ย่า ทำไม่ได้วาด
ไม่วาด
สิบยี่เดียวเดียว
ทำไม ทำไมคุณย่าเป็นกลมๆสองอันน่ะฮะทำไมคุณย่าเป็นกลมๆสองอันเลย
ใช่ค่ะแบบแบบ
ใครอีกวาดใครอีก
ไม่ใช่ไม่ได้
วาดใครอีก หมดยัง
ชิบ
ว่า <laughs> คุณทำไมคุณย่ามีกลมๆสามอันนะฮะ คืออะไรเนี่ยหนูวาดอะไรเนี่ย
ชิบยี่ยำยำ ชิบยี่
วาดใครมั่งเนี่ยแม่ดูไม่ออกเลยเนี่ย
พี่นัท
อ่ะไหนลองวาดพี่นัทสิ
เออ เจ๊
คืออะไร
ตัวแค่นี้
แค่นี้
ตัวแค่นี้ ตัวเท่านี้ นี่ มีมีมือ นี่
นั่นไข่อะนั่นไข่อะ
เป็นไงนี่
เหรอ